สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในวิชานันทนาการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะคะ วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์เชิญรับชมได้เลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ เป็นกิจกรรมเพื่อสร้างความคุ้นเคยระหว่างบุคคลหรือองค์กร รวมทั้งเพื่อการทำงานเป็นทีม และเพื่อการสังเกตพฤติกรรมของบุคคลหรือกลุ่ม เพราะเป็นการกระตุ้นให้ผู้เข้าร่วมการอบรม มีความแสดงออก มีการเปลี่ยนพฤติกรรมไปตามวัตถุประสงค์ของการฝึกอบรม ความหมายของกิจกรรมกลุ่มสัมพันธ์ 1. กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มได้เรียนรู้ถึงพฤติกรรม ทัศนคติ และการเรียนรู้ต่างๆของทุกคน คือ กิจกรรมที่เราจะจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมการเข้าร่วมกิจกรรม ให้เราแลกเปลี่ยนความรู้ซึ่งกันและกัน เพื่อสังเกตการมีทัศนคติที่ดีของแต่ละบุคคลด้วยนะคะ 2. กิจกรรมที่ทำให้กลุ่มเรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหา และพัฒนาตนเองให้เกิดการยอมรับจากผู้อื่น เช่น เราจัดกิจกรรมนี้นะคะ มาเพื่อให้เราสร้างความสามัคคี และได้เรียนรู้วิธีแก้ไขปัญหาในการ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะ เราก็จะมีการพบปัญหา เราก็ต้องแก้ไขปัญหาด้วยวิธีที่เราคิด และเกิดการยอมรับจากผู้อื่นก็คือได้รับความคิดเห็นจากผู้อื่นมาด้วย 3. การเรียนรู้ปฏิกิริยาภายในกลุ่ม และกระตุ้นให้บุคคลเกิดการเปลี่ยนแปลง เพื่ออยู่ร่วมกันในสังคม ก็คือการปรับเปลี่ยนอารมณ์ ความรู้สึก และทัศนคติของตัวเองนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยเปลี่ยนแปลงเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นๆได้ เพื่อให้ได้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกัน 4. การใช้กระบวนการกลุ่มนำมาเป็นแนวทางทำให้เกิดการร่วมมือที่ดีและการพัฒนาองค์กร วันนี้นะคะ เราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ จะเป็นเรื่องอะไรเรารับชมในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ